เทศบาลเมืองศรีราชา แจ้งยกเลิกการจัดงานลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมถวายความอาลัย ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นางสาวกรวรรณ เตมียศร รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา แจ้งประกาศยกเลิกการจัดงานลอยกระทง ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ สวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา ยกเลิกการจัดงาน การแสดง การจำหน่ายสินค้า และการประกวดทุกรายการ เพื่อร่วมถวายความอาลัย ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้ประชาชนยังสามารถมาลอยกระทงได้ ที่สะพานม่วง และภายในสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา ได้ตามประเพณี
วันที่สี่ที่ห้านะคะที่ทางเทศบาลเมืองศรีราชาจะจัด งานประเพณีลอยกระทงนะคะณสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาจึงมีความจำเป็นต้องขอยกเลิกงานรื่นเริงในช่วงนี้ก่อนเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งเสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะงดกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จัดในสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชานะคะ โดยในการนี้นะคะก็ขอจะยกเลิกการจัดงานการแสดงมหรสพและก็การประกวดทุกทุกประเภทนะคะทุกรายการรวมถึงการจุดพลุและการ จำหน่ายสินค้าในบริเวณสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาแต่ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองศรีราชาก็ จะมีการให้เปิดให้ประชาชนได้ลอยกระทงเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยบริเวณสะพานม่วงและบริเวณริมชายหาดของ